เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะกับพบกับ Inside part สองนะครับ โอเค หลังจาก part ที่แล้ว วิ่งหนีหมาทะลุหน้าต่างกระจกออกมาเลยนะฮะ เรียกได้ว่าระห่ำมาก เกมนี้ดูเหมือนเป็นเกมธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ตอนนี้มีคนหลายๆ เดี๋ยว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 หมาหมาพี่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 มาถึงเอาเลย มาถึงเอาเลยอย่านะ อุ้ย โอ้ โคตรโหด เฮ้ย มาถึงเอาเลยเหรอ เดี๋ยวดิ คือหมามาเว้ยลุงกลับมาให้ กลับมาให้พี่น้องเขาช่วย พี่น้องเขาไม่ช่วยหรอกจังหวะนี้ ไปละเอา เอาอ๋อเสียเวลา โอ้โห อยู่ดีๆก็แก้ไขได้ อยู่ดีๆก็แก้ไขได้ โอ้ย โอ้ย กูใส่หมวกควบคุมอีกแล้ว ไม่ต้องเห่า อีหมาบ้า ไปเลยนะ ไปเลยนะ โอเค เราต้องเอาไอ้รถรางนี้ไปครับ โอ้ย มาถึงก็จัดเลยนะ ตัวนาย ตัวท่านทั้งหลาย ข้างล่างนี้อะไร มีกล่องสีส้ม ติดแล้ว Another puzzle place best place ยกได้ครับ อันนี้ มีปุ่ม ปุ่มเปิดประตู อ่า แสดงว่ากล่องนี้มาวางทับปุ่มแน่นอน แต่ว่าถ้าเอากล่องมาวางทับเนี่ย เราจะปีนขึ้นไปใส่หมวกยังไงครับ เพราะใส่หมวกต้องยืนบนกล่อง มันมีที่ไหน อ่า นี่ไง ตรงนี้สามารถปีนขึ้นได้ไหม ได้ ชัดเจนนะครับ ไม่ยากครับ เราต้องคิดตาม นะครับ มาถึงต้องรีบคิดก่อนเลย จังหวะนี้ เราก็เลื่อนตรงนี้มา วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถอด อุ้ย เดี๋ยว เกิน เกิน เกินเลย โอเค แล้วก็ถอดไว้นะครับ จากนั้นก็ นำเจ้า กล่อง สีแดงนี้ ไปวางทับปุ่มเรียบร้อย Easy Game Easy Life มา พี่คนงานครับ พาน้องไปด้วย น้องไปไม่เป็น <laughs> แล้วดูต้องทำมือปางห้ามญาติแบบกำลังเข็นอยู่อะไรเงี้ย เดินมุนวอล์กมาเลย <laughs> โคตรสุดน่ารัก มาแล้วฮะ ภาพมุมกว้างครับ จังหวะนี้ ตรงนี้ landing ได้ อ่า มาดูว่า เอ้ย มีหมวกอีกอันนึงเหรอ ทางขวานู้นเห็นไหมครับ มีหมวกอีกอันนึง โอเค สามารถ ส่งคนขึ้นไปควบคุม โอ้โห ควบคุม session คุมแล้วคุมอีก อุ้ย ออกมาจากกล่องเลย <laughs> เย้ ออกมาจากกล่องเลยฮะ เออ แล้วข้าง อ่า ซ้ายบนมีปุ่มอยู่ ถ้าเราลากมา เราให้พี่คนนี้เขาปีนขึ้นไป โปเชะ เรียบร้อย โปเชะแน่นอน ปีนได้ไหม เอาได้ เปิดประตู เย้ แล้วเราเราไปยังไง เราไปยังไงอ่ะมันต้องมีคนค้างไว้ตรงนั้นโอเคอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าเกิดใส่หมวกอีกทีนึงอ๋อ ดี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 ไปครับไปครับ เราต้องไปจากที่นี่ให้ได้ที่นี่มันอันตรายมากไม่เหมาะสำหรับเด็กอย่างเรา ชิป ข้างล่างเขามีการ มีการ มีคนงานอยู่ด้วยครับมีคันโยกโอเคคันโยกนี้อะไร เปิด เปิดประตูโอ้โหเขาตกใจกันใหญ่เลยมันเปิดได้ยังไงเกิดอะไรขึ้น มีพลังงานหรือเปล่า แต่มันจะปิดเองอัตโนมัติครับฉะนั้น โอเคผมว่าต้องลงไปข้างล่าง งั้นเราเลื่อนมาตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันประตู <laughs> มันปิดไว้ไว โอเคนะได้หรือเปล่าไม่รู้ข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ พื้นหรืออะไรอาจจะเป็นน้ำถ้าไม่ใช่น้ำกูตายแน่นอนลงมา อุ้ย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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค ผมเราดูดึงได้ครับ ของเราที่มันดึงได้ มันดึง เอ้ย โอเคโอเค ก็อึกโอ้สะอึกสะอึกโอ้ my goodness ดำน้ำได้แป๊บเดียวเองเหรอ โอเคเราต้อง เดี๋ยวนะขึ้นมายังไง เราต้องดันไปไหนไปทางขวาเหรอทางซ้ายนี่ไม่น่ามีอะไรครับ ไปแล้วเด้อ ลอยละล่องลอยละล่อง ข้างหน้าต้องมีทางไปสิใช่ไหม Come on man ไหนวะ นี่ไงเจอขอบแล้ว ปึ้ง ไปเด็กๆเรียบร้อยคิดถึงลูกเจี๊ยบจังเลย ลูกเจี๊ยบน่าจะตามเรามาด้วยนะ มีช่องลมว่ะ เราจะมาถึง จุดเริ่มต้นมาหรือยังวะเนี่ยโอ้กอด เกิดอีหยังขึ้น ข้างหน้านี้ เป็นน้ำเหรอ สวิตช์นี้กดได้หรือไม่ประการใดได้ครับ ระบายน้ำออก และเปิดประตู โอเคมีสวิตช์อีกแล้วครับ สวิตช์นี้อะไร ข้างหน้ามีทางไปด้วยแต่เราโดดไม่ถึงนะฮะ ผมว่าสวิตช์นี้น่าจะเพิ่มน้ำ นั่นไงเล่าแล้วข้างหลังก็ปิด งั้นเราก็ต้องรีบ ไปประตูนู้นมันปิดอ่ะ เฮ้ยแต่มีโซ่ข้างบนโอเค ไม่ได้ไม่ถึง ทำไงอ่ะประตูขวาปิดด้วยครับอ้าวแต่ข้างซ้ายนี่ไปได้ เอาแล้วเอาแล้ว โอเคข้างซ้ายนี่มีอะไรครับ มีฝาบ้าน อุ้ย แต่มันเหมือน ใช่ไหม นั่นไงกลับมาห้องเดิมโอเคแล้วก็ปิด แล้วเขาก็จะดูดน้ำออก มันต้องเล่นกับระดับน้ำครับตอนเนี้ย พอดูดน้ำเสร็จเนี่ยประตูถึงเปิดเป็นระบบ security ของที่นี่นะฮะ แล้วถ้าเราเปิดอันนี้ปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะเพิ่มแล้วเราก็จะไปทางขวาไม่ทันเพราะน้ำมันล้นเอายังไงดีวะ ลองอีกทีไหม หรือทางซ้ายเขา แจกแจกเรือเปล่าวะ ถ้าเอาเรือมาไม่มีโอเค ผมว่า ได้เล่นอยู่แค่ห้องนี้ครับ เปิดขึ้นมา ไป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  ไม่ทันจริงๆเห็นไหมไม่ทัน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น โอเคผมรู้ละ รู้รู้รู้ รู้ ไปไป ไปไปไป ทันทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอ้โหชัดเจน โอเค easy game ครับจังหวะนี้เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่กล้าไป มีใครดักทืบปะเนี่ย อันนี้อะไรวะ ตู้เสื้อผ้า เข็นได้อ่าโอเคครับก็เข็นไปแล้วก็ อ่าเตรียมขึ้นโซ่แค่นั้นเอง เรียบร้อยตอกแตกตอกแตกเราจะลุยไปด้วยกันใช่ไหมน้องเสื้อแดง สแกนดิเดเวีย เราจะวางไว้สัก อ่าตรงนี้ครับอ่าพอเราเปิดน้ำปุ๊บ เราก็จะ easy game easy life ทันทีไปครับไปครับไปครับบุ๋ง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  นี่ เป็นขึ้นขึ้นโซ่ได้ทันที เรียบร้อย อย่าคิดว่าจะหยุดเราได้ โหข้างบนนี่รถไฟฟ้า นี่ไงมีคนเดินอยู่ด้วย อ้าวรถไฟฟ้าก็วิ่งอยู่ สรุปมันยุคอะไรกันแน่เนี่ย ยุคไรซึ่ง เป็นคนที่ไร้จิตใจหรือเปล่านั่นลำเลียงคนไปด้วยครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะลงมาแบบนี้อื้อ อื้อ น้องโดนจิ้มอีกแล้ว <laughs> โทษทีกำลังดูการขนส่งลำเลียงคนอยู่ ลืมเห็นแสงเลยฮะเลยมาถึงนี่ปะเนี่ย โอเคดูสภาพแสงมันก่อน น่าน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 มีเงามีเงาหลบหลังเงาครับ แล้วก็มีคันโยกด้วย น่าจะดึงไอ้ลิฟต์นั่นลงมา โอเคโอเคดึงได้ไงดึงไงวะ อ่ากด ลง อ่าไม่ใช่เดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เกือบไปแล้วไงล่ะ แสดงว่ามัน มันเป็นระบบที่เออเดี๋ยว ระบบตรวจจับคนและยิงคนแล้วเอาไปเก็บ เป็นไปได้ อ๋อต้องกดอย่างนี้เรื่อยๆโอเคครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้ละรู้ละรอบหน้าน่าจะผ่าน มันเป็นระบบตรวจจับคนอาจจะอยู่ในยุคที่ มีนายจ้างคนหนึ่งที่เป็นแบบบริษัทใหญ่ แล้วก็ตามจับคนที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบนี้แน่นอน แล้วก็โดนจูนสมองหมดแล้วมันมาแล้วไปแล้วเจ้ยเอ้ย หวัดดีพวก โอเคข้ามได้เหมือนได้ยินเสียงหมาหรือเปล่า มันมามันมามันมาแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ไปยังโอเคไปครับไปครับหลบใต้เงาหลบใต้เงาอยู่บนหลังคาอีกแล้วอะ โอ้ my god นั่นไงผมเจอประตูอยู่ขวามือ ประตู รถไฟลำเลียงคนอีกแล้วใจเย็นๆอุ้ยมีสองอันเหรอ ชิปชิปชิป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคต้องรีบเปิดประตูงั้นเหรอทันนะวะ ข้างหน้าข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วเปิดโอ้ยไม่ทัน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  ไม่ทัน ข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วโอเค เอ่อโอ้โหเปิดไม่ทันต้องรออีกรอบนึงเลยครับ ใจเย็นนะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค รอบนี้ทันแน่นอนบอกเลยไม่ทันปิดแนวไม่ทันปิดแนวเลยไม่ทันปิดแนวเลยไม่ทันปิดแนวเลยไม่ทันเป็นกูเกือบโดนปิดแนวอีกแล้ว โอเค มาอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยบ้านไหนก็ไม่รู้ ลงได้หรือเปล่าฮึบโอเค ได้อยู่ลงมาทางซ้าย ข้างบนนี้ขึ้นไม่ถึงครับ มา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  โอ้ยมีแสงไฟมาอีกแล้วมีโซ่ต้องลงด้านล่างงั้นหรือ ไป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  ไม่กอด ลึกมาก เหมือนไปอยู่ในท่อหนูแล้วเนี่ย ลงมาชั้นใต้ดินอีกแล้วเจอรถไฟฟ้า น้ำหล่นมาเพียบเลย อุ้ยโอเค แต่ดูเด็กมัน เด็กมันแบบยืดหยุ่นดีนะ มันเหมือนเป็นนักกายกรรมมาก่อน <laughs> ถ้าเป็นเด็กปกตินี่ลงจากที่สูงขนาดนั้นไม่ได้นะ ผมกำลังคิดว่ามันเกี่ยวกับ ตัวเกม หรือว่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือเปล่านะฮะอุ้ยเดี๋ยวอะไรวะ ใครเขาจี่อะไร ลงไปจะโดนไหม กลัวแสงแล้วเกินโอเคไปแล้วครับไปนะไปนะ อ๋อไม่เป็นไรนี่หว่า คิดไปเองฮะ นั่นอะไรหมาเหรออุ้ยเพิ่งเห็นไม่กอด ก็ว่าอยู่มันหลบอะไรหมามาแน่นอนจังหวะนี้ มาแน่ๆมาแน่ๆหรือเปล่าไม่มา เฮ้ยมันเห่าอุ้ย ไม่กอด วิ่งไปนู่นแล้วครับ โดดลงน้ำ มันวิ่งไปไหนตัวนั้นน่ะ ร่องอยู่แล้ว อืม อืม โอเค มันจะมาไหมมันมาแน่ๆมันมาแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหมามัน ลงลง เอาใจ หมาลงน้ำได้ไอเราก็นึกว่ามันเป็นโรคกลัวน้ำไอ้บ้าเอ้ย แสดงว่าไม่ได้ให้กลับมาเหรอ หรือต้องวิ่งไป วิ่งไปแล้วจะเป็นยังไงวิ่งไปแล้วจะเป็นยังไม่ทันอยู่ดี โอเค รู้ละ รู้ละผมว่า ถ้าให้เดานะ หมาไม่ใช่สัตว์น้ำเว้ย หมาไม่ใช่สัตว์น้ำคุณผู้ชมครับ มายัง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเราลงน้ำ ถ้ามันตามเราบนผิวน้ำได้นั่นไงตามได้ต้องดูความเร่งมันก่อนว่า มัน มันมันมันว่ายน้ำได้เร็วแค่ไหน ไม่วะมาแล้วมาแล้ว อุ้ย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  นั่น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 หมามัน หมามันหายใจในน้ำไม่เป็นไปแล้ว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 โอเครอด ต้องให้มันต่อให้เราก่อนหืม นึกถึง The Shallows ขึ้นมาเลย เฮ้ยมันมาอย่างนี้เลยตายห่าแล้ว โอ้กอดโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ขอบใจขอบใจขอบใจอ่าไม่ได้แดกเขาหรอกบอกเลยเปิดประตูครับ เฮ้ยมันวิ่งอ้อมเหรอ วิ่งอ้อมจริงอ่ะโอ้ my god มันมาเลยกลับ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  กลับเป็นเป็ดเลยโอ้ อ่า ลอยมันเสียเวลา โอเคอุ้ยหล่น มันมาแล้วมันมาแล้วเราเตรียมเราเตรียมกลับไปดึงไม้อีกรอบหนึ่งครับ มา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  come on come on สามทหารเสือมาเลยโอเคเสร็จเราละงานนี้ไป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 ได้ยังวะได้ยังวะ เปิดเอ้ย ยังไม่โอ้โหได้อีกไม้ได้อีกไม้ใจเย็นใจเย็นพี่หมาทั้งหลายพี่หมา โอเคมาฝั่งนี้กุ๊ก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  มายัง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 ไปละจ้า โอเครอบนี้น่าจะผ่านรอบนี้ผมว่าน่าจะผ่านถ้าไม่ผ่านนะถ้าไม่ผ่านนะปิดแนวถ้าไม่ผ่านปิดแนวมาเร็วเปิดเปิด เร็วโอเคได้ยังวะได้แล้ว Holy shit โอ้ เออ เหนื่อยจัง ทำไมเล่นเกมนี้แล้วเหนื่อยจัง งงกับชีวิตมาก โอ้ มีบันไดด้วยอ่ะไปแล้วนะ เอ้ย ช่างเป็นการหนีที่ โคตรเอาเป็นเอาตายทำไมหมาบริษัทนี้มันโหดจังวะ มันดูแบบโหดมากนะ รีโหดโอ้โหมีออฟฟิศด้วย my god มีคนอยู่ครับผู้ชมครับ มีคนอยู่นะฮะ เฮ้ยมีน้ำขึ้นมาชิบหายกำลังมีคนขึ้นมาว่ะอ้าวอย่างนี้เห็นแล้วอย่างนี้ก็ได้ เออ เนี่ยเห็นปะ ถ้าเจอคนแบบเนี้ยเขาจะจับเป็นเราเว้ย เขาน่าจะอยากจะจับเราไปทำอะไรสักอย่างอ่ะ เราน่าจะไม่เหมือนคนอื่น มันมีคนขึ้นมามีเรือดำน้ำอยู่ข้างล่างด้วย เห็นนะวะอย่าเห็นนะ โอเคเหมือนนัดกันไว้เหมือนนัดกันไว้ ในห้องให้เดาน่าจะเป็นห้องบันทึกเสียงขนาดใหญ่ เห็นเราหรือเปล่าเหมือนมองมานะจ๊ะเหมือนมองมานะจ๊ะ ขอลงไปในเรือหน่อยนะ โอเคครับ โอ้ย ผมก็จะไม่รอดซะแล้วใช้เรือได้ไหมน่าจะได้แหละ ไป ว่าแต่ไปเรียนรู้วิธีขับเรือมาจากไหน ลักษณะเหมือนเขาเป็นคนท้องถิ่นเลย ไม่ใช่พ่อสอนในที่ฮาวายแน่นอนครับอันนี้ ทางนี้ไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้โอเค คือถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าขับเป็นเนี่ย แสดงว่าต้องเคยขับมาก่อนนะครับ หรือไม่ก็เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีในโลกโลกในยุคนี้ก็ได้นะ แต่เด็กแค่นี้เขาขับเป็นแล้วเหรออันนี้งงมาก ไปทางไหนต่อรูนี่เข้าได้ไหมไม่ได้ <laughs> คิดมากเทลงข้างล่างครับ ยังดีที่มีไฟฉายให้ ไม่รู้ว่า ถ้าอยู่ใต้น้ำนี่จะมีสัตว์ประหลาดใต้น้ำป่าวะ โอเคทางนี้ครับ ไป เปิดออก เจอกับข้างล่างเป็นแผ่นไม้บางๆ ข้างบนไปไม่ได้แสดงว่าไปข้างล่างไปไงอ่ะชนนะ ชนไม่ได้ครับ หรือมันมีปุ่มอย่างอื่นวะ แป๊บนึงนะ ที่เหลือไปไม่ได้แล้วข้างบนก็ขึ้นไม่ได้ ถ้าเป็นอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย กด control คุณผู้ชมครับ กด control ฮะ มันพุ่งได้ โอ้โห ทำไมแหล่งน้ำมัน ใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วดูเสียงดนตรีที่ขึ้นมามันแบบ ให้ความรู้สึกแบบกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีสิ้นสุด แต่โดดเดี่ยวเดียวดายมากเพราะมีเราอยู่คนเดียว ข้างล่างนั่นอะไรอ่ะอุ้ยมีแสงไฟด้วย เหมือนเขาต้องการพลังงานจากน้ำมากๆมีพลังงานอยู่ใต้น้ำ อันนี้น่าจะพุ่งทะลุไปได้ครับ โอเคมันแตกอยู่ พุ่งอย่างนี้ไม่ได้ต้องกด control โอเค โอ้ เป็นช่องอย่างนี้เลยเหรอเครื่องจะพังวะเห็นขึ้นสีแดงแบบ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  เอาละครับตามผมมาคุณผู้ชมครับเราจะมาลุย สำรวจใต้น้ำนั่นอะไรอะหุ่นยนต์หรือเปล่า อ๋อนึกว่าหุ่นรูปคนตกใจหมด เราจะพาทัวร์ แหล่งใต้น้ำนะครับว่าเขามีอะไรบ้างทางนี้ไปได้ฮะ มาแล้วมาแล้ว โห มีกระจกกั้น อุ้ยไฟกระพริบด้วยกระจกจะแตกปะน่ะ ไม่กอด หนีก่อน นี่ทะลุได้ไปเลย อ้าวมีตะแกรงด้วยครับทะลุไม่ได้เหรอนะ อีกทีนะ ได้ไหม ถ้าทะลุไม่ได้ ไม่ได้จริงว่ะ แต่ว่าข้างบนนี่ อ๋อ จอดยานได้ โอเค แสดงว่าต้องเป็นเราที่ลงไปครับ โอเค ขึ้นมาก่อน อ่า ข้างหน้านี่มีอะไรบ้าง ต้องหาทางขึ้นก่อนครับอันดับแรก First of all มีไหม ข้างล่างก็ ข้างล่าง อะไรอ่ะ อืมอืม ข้างล่างมีไม้ เป็นไม้ที่ กั้นประตูไว้อยู่ครับ ล็อกประตูไว้ อันนี้ไปไม่ได้ โอเค ขึ้นเชือก มันต้องทำอะไรกับมันหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะดึงไม้ออกมาได้นะ แต่ต้องใช้วิธีอื่น ว้าว มาอยู่ที่ไหนกันแล้ว จังหวะนี้ มีสวิตช์ด้วยครับ เปิดประตูแน่นอน ทำไมมันเอียงวะ ผมงงเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาขนาดนี้ มาขนาดนี้ทันวะทันวะทันวะ ข้างหลังมีอะไรหรือเปล่า ไม่ได้มองเห็นแล้วมันมาแล้ว อู้ อุ้ยตกใจหมด โห ข้างล่างมันมี ไม่มี นึกว่ามันจะแทงมึงนึกว่าแทงน้ำจะตกลงไปแล้วแบบ ไปทำลายประตูข้างล่างไม่ใช่ครับ เอ่อ คือพื้นมันเอียงอ่ะ ผมว่าที่นี่มันเอียง มันก็เลยไหลตามมาเวน แสดงว่าทางนี้ก็ไปได้ มันไม่ได้กะเป็นกับดักให้เราหรอกแต่แบบพื้นมันเอียงไง เลยโดนไหลเฉยเลย เนี่ยเป็นแท้งเหมือนแท้งแท้งเดียวกับที่เจอในป่าเลย เอ้าตรงนี้ก็ป่าเหรอ What ดันก็ไม่ได้อันนี้ครับ โอเค เฮ้ย ดันไม่ได้ใช่ไหม เอ้านี่ดึงได้ เฮ้ยระเบิดปะเนี่ยระเบิดปะ <laughs> ระเบิดหรือเปล่า อ๋อ อะไรก็ไม่รู้ครับ ที่นี่ก็เป็นป่า แต่ดูเหมือนเป็นป่าที่สร้างขึ้นมาเอง แถมไอ้เครื่องนี้ก็ตั้งแค่ในที่ที่มันเป็นป่าเท่านั้น อืม สงสัยต้องการพลังงานแน่นอน เป็นเชื้อเพลิงอย่างหนึ่ง นะจ๊ะ ไอ้ตรงเนี้ย ผมต้องขึ้นข้างบน โอเค ดึงแล้วก็ให้มันส่งตัวเราขึ้นไปครับ ได้ไหม ไปแล้ว โดด เอา โดด ปุ่มขึ้นมันเป็นอะไรเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ อีกทีครับ ขออภัยในความไม่สะดวก โดด โอเค เหมือนเดินกลับมาทางเดิม เราเดินทะลุป่าไปไม่ได้ครับ แต่โลกมันดูบิดเบี้ยวเหมือนกันนะ ตอนแรกเราลงมาใต้น้ำ อืม แล้วน้ำมันกว้างมาก สุดท้ายเรากลับมาโผล่ในป่า ซึ่งงงสุดๆ นี่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นแน่นอน โอเค เหวี่ยงตัวครับ Uncharted is coming ไป เฮ้ย โอ้โห มีสวิตช์ สวิตช์เอาไว้ เปิดประตู อ๋อ แล้วเราก็กลับมาที่เดิมแล้วอ่ะ ที่เราจอดในยานใต้น้ำไว้ครับ โอเค ต่อไปที่เราต้องคิดคือ เราต้องทำไงกับมัน ผมข้ามฝั่งนู้นก่อนเนาะ เนี่ยเหรอ ข้ามไปแล้วก็จะ อุ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ตัวอะไร My God โอ้โห ตกใจหมด ไม่กล้าลงน้ำเลย อืม ว่าแล้วต้องมีสัตว์ประหลาดใต้น้ำ ไหนไหน อยู่ไหน โผล่มา ไปไหนแล้ววะ โอ้ my god ทำลายก็ไม่ได้ โอเคครับ คุณผู้ชมฮะ อ่ะ ผมขอจบ Inside part สองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า แล้วมาหาคำตอบกันว่า <laughs> อีอ่าตัวอะไรไม่รู้ขนยาวมาก ผมยาวมาก ใต้น้ำนั้นเป็นตัวอะไรนะครับ แต่วันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะฮะ See you again yesterday อย่าลืมไปแล้วในนะครับ เชียร์เพื่อนครับผม